เป็นแวนอยู่นี่ค่ะแหวนออนไลน์ นี่นะคะ วันนี้จะมาร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงรอหันนะคะ วันนี้วันเข้าพรรษา ภรรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกัน อ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  โรหันอ่านออกเสียงอัน โรหันอ่านออกเสียงอัน ก็โรหันอ่านว่านไกล ก็รอรออ่านว่างไกล ไปห้างสรรพสินค้า ภาวนานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกัน แค่นี้นะคะที่หนูร้องได้ อ่าพอแค่นี้ก่อนนะคะจบแล้วค่ะ